สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ทุกผู้เบิดทุกคนพวกสมองสบอนนะพี่น้องพวกเฮาคือเก่าบ่าวอุ้ย Channel เปิดภาพมากับฝนตกพี่น้องเอ้ย อ๋อฝนตกแดด ดูแดดเด้อพี่น้อง นี่ ในตาราง ใน โอ้ โต่งน้ำจนได้ ถังหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ฝนตกแดด ในปะนังนะพี่น้องเอ้ย แดดฝนตกแดดพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งๆอันนี้เป็นพริกเผาเด้อพี่น้องถังพริกเผา เสียเบิดให้พี่น้องเบิ่งนี่นี่เด้ เห็นบ่พี่น้อง พริกเผา อยู่ร้านเฒ่าแก่เด้อพี่น้อง อานามินซอยยี่สิบสี่ สี่สิบสอง อามินซอยสี่สิบสองพี่น้องเอ้ย ฝนตกแดด อยากเบิ่ล่ะให้จะใครเฮ็ด พวกพริกแกงอะไรพี่น้องคอยอยู่โรงงานพริกแกง นี่เป็นโกดังเขา บ่อนเก็บพริก เก็บกระเทียม เครื่องปรุงเครื่องพริกแกงอะไรที่มี พวกขนมขี้มีนแล้วก็มีหัวกอกหัวข่า ตอนนี้ก็ สามสี่โมงแล้วแหละพี่น้อง
จักโมงสี่โมงห้าโมง
ห้าโมงห้าโมง ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วพี่น้อง มันก็ตกแห้งพอสมควรอยู่